คือจริงๆแล้วเนี่ยชิงแชมป์โลกนี่เป็นรายการที่สำคัญที่สุดของเชียร์ลีดดิ้งมันเหมือนกับโอลิมปิกเลยทีเดียวสำหรับนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราประสบผลสำเร็จดีๆในส่วนของการแข่งขัน IMAC ก็คิดว่ามนตรีซีเกมก็คงจะเห็นใจเราในการที่จะ ผลักดันกีฬาชนิดนี้นะคะ ที่ได้รับการติงมามีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือว่าทีมมันใหญ่ นะคะนักกีฬาขนาดบาสก็ยังเหลือ 3x3 เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า ถ้าเราเข้าซีเกมเนี่ยเราจะลดจำนวนคนลงนะคะแล้วก็ อาจจะเหลืออยู่ประมาณทั้งหมดเลยนะคะเบ็ดเสร็จอยู่20 คนก็น่าจะลดปริมาณของการ ของผู้เล่นได้แล้วก็จะสามารถเข้าในซีเกมได้เพราะว่า กีฬาซีเกมประเทศต่างๆในประเทศในซีเกมนะคะก็ฝากความหวังว่ามันน่าจะเข้าไปในช่วงของ ซีเกมประเทศไทยแล้วก็ทางสิงคโปร์กับมาเลเซียก็ยินดีที่จะรับช่วงต่อเพราะว่ามันเป็นกฎใหม่ของซีเกมในการที่จะ ให้ประเทศที่จะเป็นเจ้าภาพในอีก2ครั้งข้างหน้าจะต้องยอมรับด้วยซึ่งเขาก็รออยู่เหมือนกันค่ะว่าทางไทยจะว่ายังไงค่ะถ้าเราก็หวังว่าชิงแชมป์โลกคราวนี้ IMAC คราวหน้าคราวที่จะถึงนี้มันจะส่งผลให้ความนิยมของกีฬาชนิดนี้ในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ